รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ตอนที่ผ่านมายังไม่ได้ไปเลย
อะไรวะยังไม่ไปวะกูไปเสาข้างบ้านเอง
พักฟื้นอักเสบ กูของกูอักเสบไอสัตว์แดกยาอยู่เนี่ยแดกยาอยู่เนี่ยเหี้ย
ปีปีจนถลอกเลยเหรอ
เออไอสัตว์ เปิดเลย ว่าแล้วแม่กูเจ็บไอสัตว์ เยสมีไฟด้วย
ครับผม
ไม่ค่อยได้ฟังเสียงผู้หญิงเลยว่ะ
สวัสดีค่ะพี่การ์ด สวัสดีค่ะพี่การ์ด
แล้วแล้ว อัดคลิปครับอัดคลิปครับ
เอ็มพี่การ์ดไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ จังลี
น้องคือน่ารักกว่า
การ์ด โอ้ยพี่การ์ดค่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ยสิโอ้ยปิดใบเต่าก่อน
ปิดไม้ปิดไม้ปิดเสียง
ไอสันปิดไม้ชักว่าวแล้ว
สันด้วยเอาเว้ย
โอ้โห
นี่ผมเปิดแคมป๊อกไว้เหรอ โอ้ตายแล้วไปเปิดตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ขนาดนั้น
ติวสัน ไหนมีอาหารไหม
ไหนเบิร์ดที่ไหน
ติวอยู่ข้างบน
สันพร้อมยังสัน
ใครมีข้าวบ้างอ่ะใครมีอาหารมั้ง
ยังยังไม่จบ
เจมเจม เจมน้องต้องพัฒนาแล้วนะเว้ย แบบนี้อ่ะ มันน่าเบื่อแล้วว่ะเอาแบบอื่นบ้างดิ
เอาไงดีอ่ะเดี๋ยวอ่ะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมาจัดหนักกันน้องไม่ไหวแล้วพี่สภาพร่างกายน้องสภาพจิตใจ
อะไรวะส่องไฟใส่หน้ากูนี่มึงข้องใจอะไรวะเนี่ย
น้อง ได้เลยพี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้สภาพจิตใจน้องไม่ค่อยไม่ค่อยดี
เฮ้ย
ไหนไหน test นิดนึง
ยำแย่
test นิดนึง
สันวะ
อะไรอะ
หัวไม่ไม่เหมือนกัน
ก็ลากยาวๆดีลากยาวกว่านี้ดิ
เอ้ยอยากรู้ว่าหัวใบเล่แดงเนี่ยมันมายังไงวะ
เอออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่จบยังไม่จบเนี่ย
เอาเยี่ยมก็ก่อนดิ
เสียงเจมแม่งเด็ดว่ะ
ผีมาแล้วเว้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยอะ
ผีมาแล้วเว้ยใส่แล้ว
อย่าพึ่งดิเบิร์ด
อะไรบักวะพี่ทำไงบัก
นี่เหรอพี่ไปดูมาหรือไง เออว่ะ
ไม่ใช่เหรอพี่
ลงงี้กูทีเนี่ยวันหลัง
ขวามาแล้วทางขวามาแล้ว
โอ้ยบอกไม่ได้ดู โอ้โหไม่ได้ดู
ยิงไม่โดนพี่
วันท้าย
ลูกน้องนี่แม่งก็
รอเจมก่อนนะ เออลูกพี่พาคือ
เราอื่นเหรอ
แตกคู่เอามาเป็นหน่วย กูเล่นข้างบนเนี่ยมึงเล่นด้านล่างไป
ขา
เย็ดหัวเอง
เย็ดขาก่อน
กูลุกเดอะฟอร์ด
แตกแตกแล้วโอ้ตายตาย มีกระปุกเว้ย
อย่ามาคุยเรื่องนี้กับไอ้เหี้ยเบิร์ดเลยไม่ชนะแล้วหรอก
เบิร์ดมันเข้าเส้นแล้ว
ไอ้เบิร์ดมันแบบไอ้เหี้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ว่า
ถ้าวันหนึ่งมึงล้มรถ
หน้าหลังเลยเว้ยเฮ้ย
แล้วควยมึงมึงมึงตายอ่ะ
แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงอ่ะ
ควยควยมันตายมันเป็นยังไงวะพี่ควยมันตาย
กูเรียกเรียกคำพูดไม่ถูกอย่ามาแซว
ควยควยหักก็พูดดีเออ ควยหัก
อะไรนะว่าอะไรนะ
ปาพี่ปาขึ้นเขาอ่ะ
กูบอกว่า
ขึ้นอะไรเขากำลังเขากำลังจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย
safe zone แล้วไป safe zone แล้ว
โซนแล้วเหรอไปดิปะ
อีเหี้ยเบิร์ด
ปะ safe zone เนี่ยครับปะ
อีเหี้ยเบิร์ดเหมือนมีวันหนึ่งมึงขับรถอยู่ใช่ปะแล้วมึงล้มรถแล้วก็ควยควยมึงหักอ่ะ
หายเลยกูร้องไห้แหละกูร้องไห้ไปตลอดชีวิตอ่ะ
เอาควยไปเข้าเปลือก
โอ้ยหาทางหาทางทำให้มันใช้งานได้
มึงขับพูดมึงบอกว่ามึงร้องไห้ตลอดชีวิตเหรอ
กูจะหาทางทำให้มันทำได้เว้ยกูไม่ยอมหรอก
กูคิดว่ามึงร้องเป็นปีเป็นชาติอ่ะตื่นมาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารมึงก็ร้องทุกวัน
ไม่ยอมหรอก
สองไม่ฉาวะ
เออนะมันมีคนอยู่ข้างนอกเลยนะ ป๊อป
ไปบวชป่ะเบิร์ดบวชป่ะ
ป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อปตี้อะไรแบบ
บวชเปล่า
ป๊อปตี้
มึงบวชป่ะถ้าควยมึงตายอ่ะ
บวชเลยครับ ลาบวชป่ะกับ safe อะ เหี้ยนี่เขาดีดเว้ยสัตว์มันมาลากบอสคนเดียวเราก็ไป safe ปะเนี่ย
เย้นายนายจะเอาเหรอ เถื่อนเลย
จังเลย เถื่อนไว้สัตว์ นี่อยู่ในซิลได้
ส่องไฟมาจะเอาเหรอเนี่ย
ไหน
เงียนเว้ยเงียน เงียนจริงจริง ตายกูตายแล้วมึงเนี่ย ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุยฮีเป่าคุยก็ควยเป่าแก ฮีบอกว่ามันดีแท้ฮีเป่าแกฮีอมควยตุย โอละไม่หีช็อกโกแลตเมื่อก่อนนี่ทีละบาท เดี๋ยวนี้ละมันแพงไร้กาดร้อยบาทก็ได้ทีเดียว โอ้ละไม่หีมีเขี้ยวเย็ดทีเดียวกัดควยแทบขาด เงียนโว้ยเงียนจริงๆ